ชวนลงทุนแบบนี้ระวังแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่เป็นวิธีการหลอกลวงระดมเงินจากประชาชนที่ทำกันเป็นเครือข่ายโดยโฆษณาจูงใจว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงกว่าการลงทุนทั่วไปแชร์ลูกโซ่มักแอบแฝงมากับธุรกิจขายตรงหรือการชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจที่มีกำไรมากและจะหาสมาชิกใหม่ไปเรื่อยๆเพื่อหมุนเงินค่าสมัครมาจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกเดิมวิธีสังเกตว่าธุรกิจไหนเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง เอาธุรกิจอื่นมาบังหน้ารูปแบบที่พบบ่อยก็คือการชวนทำธุรกิจขายตรงโดยรายได้หลักไม่ได้มาจากการขายสินค้าแต่มาจากการหาสมาชิกเพิ่มถ้ามีสินค้าก็มักเป็นสินค้าที่มีราคาแพงหรืออ้างสรรพคุณเกินจริงสินค้ายอดฮิตที่นำมาแอบอ้างให้คนหลงเชื่อก็คืออาหารเสริมสุขภาพเครื่องสำอางและเครื่องประดับนอกจากนี้มักหว่านล้อมหรือใช้หลักจิตวิทยากระตุ้นความโลภชวนลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเช่นถือหุ้นในบริษัทที่มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เก็งกำไรราคาทองคำราคาน้ำมันดิบอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหรือ Forex สกุลเงินดิจิทัล คริปโตเคอเรนซีหรือบางกรณีหลอกให้สมัครสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์โดยอ้างว่าจะจ่ายเงินสงเคราะห์ให้จำนวนมากเมื่อเสียชีวิต สอง รับประกันหรือการันตีผลตอบแทนสูงผิดปกติโดยมีค่าสมัครสมาชิกหรือเงินก้อนแรกที่ต้องจ่ายเป็นค่าซื้อสินค้าหรือเริ่มลงทุนซึ่งน่าจะไปจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้สมาชิกรายเดิมเพื่อหลอกให้ลงทุนหรือหาสมาชิกใหม่ไปเรื่อยๆ สาม ชวนฟังสัมมนาแผนธุรกิจผ่านญาติพี่น้องคนรู้จักหรือโฆษณาผ่านเว็บไซต์โซเชียลมีเดียโดยจัดฉากว่าธุรกิจมีความน่าเชื่อถือด้วยการจัดงานในสถานที่หรูหราและแอบอ้างว่ามีดาราคนมีชื่อเสียงหรือหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วยนอกจากนั้นมักมีการเชิญสมาชิกที่ประสบความสำเร็จมาแชร์ประสบการณ์เพื่อให้คล้อยตามแล้วจ่ายเงินสมัครสมาชิก สี่ ไม่เคยจบสวยในธุรกิจมักจ่ายเงินผลตอบแทนให้สมาชิกได้ตามที่การันตีแต่ผ่านไปสักระยะหากหาสมาชิกใหม่ไม่ได้จะเกิดปัญหาหมุนเงินไม่ทันจนเลื่อนเวลาการจ่ายเงินสมาชิกออกไปสุดท้ายแชร์ก็ล้มไม่มีเงินจ่ายคืนให้สมาชิกและปิดกิจการหายตัวไปนี่เป็นวิธีการสังเกตว่าธุรกิจแบบไหนเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ครับ